สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำโครงการ
ปันรักปันรอยยิ้ม
นะคะณศูนย์พัฒนาการเรียนรู้เด็กแสงจันทร์นะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเมื่อเรามาถึงกันแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูว่าน้องๆเขาเป็นมีความเป็นอยู่กันยังไง แล้วก็น่ารักกันแค่ไหนนะคะ ไปค่ะ เชิญเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรรณเศรษฐาค่ะ
และดิฉันนางสาวบุษยาบุญสมบัติค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ใน ศูนย์พัฒนาการเรียนเด็กแสงจันทร์แล้วนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูแอลนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลศูนย์พัฒนาการเรียนแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูแอล อันดับแรกเลยนะคะอยากจะทราบว่าอยากจะทราบวัตถุประสงค์ที่เปิดตั้งศูนย์พัฒนาการเรียนรู้เด็กแสงจันทร์ ครูแอลมีวัตถุประสงค์
ตั้งแต่แรกเริ่ม ตั้งแต่แรกเริ่มอ่ะ คุณครู โดยส่วนตัวแล้วคุณครูเนี่ยจะเป็นคนรักเด็กๆ แล้วก็เวลาอยู่อยู่กับเด็กๆ แล้วก็แล้วก็มีความสุขดีอะค่ะ แล้วก็ ก็หลายปีมาแล้วอะเด็กๆใน ในในกรุงเทพ ส่วนมากคุณพ่อคุณแม่เขาจะทำงานนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาดูแล นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า แล้วคุณครูก็เรียนจบครูมาก็รู้สึกว่า อยู่กับเด็กๆ แล้วก็สนุกดีมีความสุข แล้วก็อยากอยากดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เปิดมาเรื่อยๆ
แล้วเด็กที่นี่คือมีช่วงอายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไป
จริงๆแล้วตั้งแต่แรกเกิดนะลูกถึงถึงหกขวบค่ะ อืม
แล้วช่วงเวลาที่ผู้ปกครองเอามาฝากดูแลค่ะตั้งแต่ตอนไหนคะ
ค่ะ ตั้งแต่เช้าประมาณเจ็ดโมงก็ได้แล้ว
แล้วรับกลับล่ะคะ
ค่ะ รับกลับส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะกลับสามโมงแล้วก็ประมาณเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะกลับห้าโมงแล้วก็ อีกส่วนที่เหลือก็ประมาณสองทุ่มสองทุ่มก็จะปิดค่ะค่ะอืมก็
แล้วครูแอลมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางคณะ นิสิตมสวค่ะมาทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆอะค่ะ
เอ่อก็ เอ่อคุณครูรู้สึกว่า ก็ก็ดีใจเด็กๆเนี่ยเขาชอบมากเลยเขาเวลาสมมติว่าเขาจะเจอพี่เนี่ยเขารู้สึกว่ามีความสุขแล้วเขาอยากเจอ นะคะแล้วก็เอ่อสิ่งที่เห็นก็คือว่าพี่ๆเนี่ยก็ได้บางคนก็ได้บอกว่ามาเจอน้องๆครั้งแรกแล้วก็อ่าพี่ๆก็เลยได้รู้ว่าได้รู้สัมผัสจริงๆว่าน้องๆเนี่ยเด็กๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอืม
ทางขอบทางนิสิตขอขอบคุณคุณครูแอลมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะยินดี
อ่าเดี๋ยวทางนิสิตจะมีสื่อการเรียนการสอนมามอบให้ค่ะเพื่อเป็นประโยชน์แก่ศูนย์ศูนย์พัฒนาการเรียนเด็กแสงจันทร์ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า เชิญ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะค่ะ ทุกๆคนขอบคุณมากเลยลูก โอ้โหอะไรเยอะอย่างเงี้ยคะเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
และนี่
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
지금까지 혼자였던 내 맘에 혼자인 게 익숙했던 내 맘에 어느샌가 네가 내게 다가왔어. 이렇게 이젠 내게 전부가 돼. Love is fire. 나 아직은 나 아직은 내게 Love is fire. 자꾸 부족해도 Love is fire. 지켜봐줘. Just baby come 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 together. I'm looking for you. 너무나도 커져버린 네 뒤에 부서질까 조심스런 네 뒤에 나만 없는 내 맘이 숨어있어. 아무리 네가 내겐 힘들어도 Love is fire. 나 아직은 나 아직은 내게 Love is fire. 자꾸 부족해도 Love is fire. 지켜봐줘. Just baby come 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 together. I'm looking for you.
사랑에 빠진 너와 나 꿈처럼 다가와 조금씩 서로 닮아가. 들리니? 그 여자는 달콤한 속삭임. Oh my gosh, heartbeat. 다가가줄게, 고백해줄게. 서투지만 널 위한 내 맘 전해줄게. 아직도 모르겠니? Don't worry, make you see. We're meant to be loving you 영원히.
You're my heart. You're my love, you're my heart. You're my love, you're my heart. Just baby come, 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 come together. I'm looking for you. 나 언젠가, 나 언젠가 내게 Love is fire. 당당할 수 있게 Love is fire. 함께해줘. Just baby come, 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 come together. I'm looking for you. In my love, you're my heart. In my love, you're my heart. In my love, you're my heart. Just baby come, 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 come together. I'm looking for you.
지금까지 혼자였던 내 맘에 혼자인 게 익숙했던 내 맘에 어느샌가 네가 내게 다가왔어. 이렇게 이젠 내게 전부가 돼.
Love is fire.
나 아직은 나 아직은 내게
Love is fire.
자꾸 부족해도
Love is fire. 지켜봐줘. Just baby come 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 together.
ครับจากการที่ได้เรียนรายวิชาซูหนึ่งห้าหนึ่งนะครับทำให้ผมได้เกิดความคิดใหม่ๆและได้ทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแต่จะทำให้ผมเห็นคุณค่าของสังคมมากยิ่งขึ้น และผมก็หวังว่าสิ่งที่ได้รับเหล่านี้จะทำให้ผมเป็นคนที่ดีคนหนึ่งในสังคมได้
รายวิชาสหนึ่งห้าหนึ่งนะคะทำให้ดิฉันมีความเป็นนิสิตที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านมากยิ่งขึ้น ทั้งทางด้านการเรียนและการมีคุณธรรมควบคู่กันไป ซึ่งจากการทำโครงงานจิตอาสาทำให้ดิฉัน มีความกล้าที่จะทำความดี มีความกล้าที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งทำให้ดิฉันนั้นมีความสุขและดิฉันก็คิดว่าสังคมก็จะมีความสุขไปด้วย จากการเรียนในรายวิชานี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือจะทำให้ดิฉันกล้าแสดงออกในการทำความดีในทุกที่และทุกเวลาค่ะ
จากการศึกษาวิชาสวูหนึ่งห้าหนึ่งทำให้ผมได้มีจิตสาธารณะที่จะช่วยเหลือผู้อื่นมากยิ่งขึ้น และผมจะนำความรู้ที่ได้รับจากวิชานี้ไปใช้ประโยชน์ในการสอนนักเรียน ให้เป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปครับ
จากการเรียนในรายวิชาสมูหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ ได้ทำให้ผมเปลี่ยนแนวความคิดเดิมๆให้กลายเป็นคนที่รู้จักคำว่าเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วทำให้เข้าใจคำว่ามนุษย์มากขึ้น ส่วนในการเรียนในรายวิชานี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ที่เรียน ที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมในสังคมอย่างมีความสุขต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ จากการเรียนวิชานี้นะคะทำให้ดิฉันเนี่ยได้รู้ถึงความหมายของการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงว่าการเป็นมนุษย์ที่ดีเนี่ยไม่ใช่จะอยู่ว่าเก่งหรือหรือเพียบพร้อมไปในทุกสิ่งทุกอย่างแต่ควรที่จะรู้จักเสียสละและอุทิศส่วนอุทิศตนเองอ่ะให้กับคนอื่น และจากการทำโครงการปันรักปันรอยยิ้มทำให้ดิฉันเนี่ยได้รู้พัฒนาการของเด็กๆว่าแตกต่างกันออกไป และทำให้ดิฉันเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ และสิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยก็คือรอยยิ้มจากเด็กๆ ซึ่งทำให้ดิฉันและเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกสุขใจมาก และเหมาะสมกับชื่อโครงการที่เราตั้งไว้ว่าโครงการปันรักปันรอยยิ้ม ซึ่งถือว่าโครงการนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
จากการเรียนรายวิชานี้ทำให้ดิฉันเกิดจิตสำนึกที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ฝึกให้ตนเองมีจิตสำนึกสาธารณะ และดำเนินชีวิตแบบพอเพียง ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยดำเนินชีวิตบนทางสายกลางพอเพียง ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
จากการที่ได้เรียนในรายวิชาสวูหนึ่งห้าหนึ่งที่ได้ทำจิตอาสาก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆ และน้องๆ ก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี จากการที่ได้ทำกิจกรรมแบบ นี้ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะนิสัยความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการมีจิตสาธารณะสาธารณะ และแสดงออกถึง การทำงานร่วมกันในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถึงการเสียสละต่อ ต่อส่วนรวมและร่วมมือสร้างสิ่งที่ดีงามที่อยู่คู่สังคมไทยต่อไป
จากการเรียนรายวิชานี้นะคะทำให้ดิฉันได้เข้าใจถึงอัตลักษณ์เก้าประการของมหาวิทยาลัยมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น จากที่อาจารย์ได้มอบหมายให้ไปทำกิจกรรมจิตอาสานะคะทำให้ดิฉันได้ รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน แล้วก็เป็นการปลูกจิตสำนึกสาธารณะ ซึ่งตรงกับหนึ่งในอัตลักษณ์เก้าประการของมหาวิทยาลัย และดิฉันจะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรายวิชานี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
จากการเรียนรายวิชานี้ทำให้ดิฉันรู้จักคิดและทำในสิ่งที่ถูกต้อง ได้เรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินกิจกรรมอาสาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ และจะนำสิ่งที่ได้จากการเรียนวิชานี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง เห็นประโยชน์ส่วนรวม และทำความดีเพื่อสังคมค่ะ
จากการเรียนวิชานี้ทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น ได้รู้จักคิดเป็น ทำเป็น รู้จักการเสียสละ รู้จักการให้ รู้จักแบ่งปัน และมีน้ำใจกับผู้อื่น ซึ่งสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้มีประโยชน์ต่อดิฉันเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ฉันสามารถทำงานต่าง ๆ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ
สัญญาว่า พวกเราจะทำความดีและทำประโยชน์เพื่อสังคม
ครับ